โอมเพียง ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถารักเพียงแต่กู
เดี๋ยวค่ะแม่หมอ ลงยันต์ขนาดนี้หน้าหนูจะล้างออกไหม หนูกลัวเป็นสิว
แม่เฮ้ย เองจะกลัวอะไร ง่ายนิดเดียว เองเอาอันนี้ไปใช้ สบู่นิสิตพิงซอลสารสกัดจากเกลือหิมาลายันสีชมพู ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ผิวหน้ากระจ่างใสอมชมพูดูสุขภาพดี ใช้แล้วหน้าตึงใสสะอาด หน้าไม่หมองเหมือนโดนของอีกต่อไปเลยจ้า ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหา จะเสกคาถารักเพียงแต่กูมันลึกกึกกึยกึกกึยขอให้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไง ไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กู